สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกๆท่านกันเหมือนเช่นเคยเลยนะครับผมวันนี้นะครับเรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมพบกันในทางช่องวัตถุมงคล168นะครับและวันนี้นะครับผมเราอยู่กันใน EP ที่511 กันแล้วนะครับพี่ๆก็ถ้าหากพี่ๆท่านใดนะครับผมเพิ่งเคยผ่านเข้ามารับชมทางช่องของผมกันเป็นครั้งแรกนะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับผมก็อย่าลืมกดปุ่มถูกใจนะครับผมคลิปวิดีโอนี้นะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดปุ่มติดตามไว้ให้ทางช่องของกระผมด้วยนะครับและที่สำคัญเลยนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งนะครับผมข้างๆปุ่มติดตามไว้กันด้วยนะครับพี่ๆเพื่อที่ว่านะครับผมเวลาผมได้ลงคลิปวิดีโอแบ่งปันนะครับพระเครื่องเครื่องรางนะครับผมของสะสมราคาแบ่งปันแบบนี้จะได้แจ้งเตือนไปยังพี่ๆเป็นท่านแรกๆเลยนะครับแล้วสำหรับท่านใดนะครับผมที่รับชมและชอบใจรับชมแล้วถูกใจรับชมแล้วสนใจอยากที่จะเช่าบูชาพระเครื่องนะครับรายการไหนก็สามารถสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมได้ที่ LINE แอดตรงด้านบนเลยนะครับผม @174oiptq นะครับเบอร์โทร 090-325-1096 สามารถใช้โทรติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ตลอดเลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับกติกานะครับผมของทางช่องนะครับก็ง่ายๆเหมือนเดิมในทุกๆ EP นะครับผมเพียงแค่พี่ๆนะครับผมดูให้ชอบใจนะครับดูให้ถูกใจดูให้สนใจว่าอยากจะเช่าบูชาพระรายการไหนนะครับหลังจากนั้นก็ให้จดเป็นหมายเลขขององค์พระองค์นั้นๆไว้ได้เลยนะครับผมซึ่งนะครับผมก็จะเรียงให้ตั้งแต่นะครับผมหมายเลขที่1ตรงด้านบนนี้เรียงไปจนถึงหมายเลขสุดท้ายนะครับผมคือหมายเลขที่24ตรงมุมด้านล่างนี้เลยนะครับผมหลังจากที่จดเป็นหมายเลขที่ถูกใจเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็อย่าลืมสังเกตดูตรงชื่อคลิปวิดีโอกันด้วยนะครับตรงส่วนนั้นนะครับผมจะมีหมายเลข EP เขียนกำกับบอกอยู่นะครับผมเพียงเท่านี้พี่ๆก็สามารถพิมพ์ไลน์มาบอกผมนะครับผมหรือว่าจะโทรมาบอกผมก็ได้นะครับแล้วก็บอกผมได้เลยนะครับผมว่าสนใจอยากจะเช่าบูชาพระรายการหมายเลขที่เท่าไหร่นะครับใน EP ไหนนะครับผมหลังจากนั้นนะครับผมก็จะขอทราบชื่อที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรของพี่ๆนะครับแล้วก็จะจัดส่งให้ภายในวันนั้นเลยนะครับผมแต่ละรายการนะครับผมก็จะส่งให้ฟรีนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางพระทุกองค์นะครับผมสวยตรงตามในคลิปวิดีโอนี้ทุกรายการอย่างแน่นอนเลยนะครับผมก็ดูให้ชอบใจดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับพี่ๆก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมขออนุญาตนะครับซูมกล้องเข้าไปนะครับผมแล้วก็จะเริ่มกันที่รายการที่1ใน EP นี้กันเลยนะครับผม สำหรับหมายเลข1ใน EP นี้นะครับผมเปิดมาด้วยนะครับเป็นพระหลวงพ่อปานนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผมนี่นะครับหลวงพ่อปานพิมพ์ทรงหนุมานแบกแท่นนะครับผมเนื้อดินเผานะครับวัดบางนมโคนะครับผมสำหรับหมายเลขนี้นะครับรายการที่1ใน EP นี้นะครับผมองค์นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับเปิดให้ในราคานะครับพี่ๆองค์นี้เลยนะครับผมนี่นะครับลองดูกันได้นะครับผมสำหรับรายการที่1นะครับผมหลวงพ่อปานนะครับผงอุดยังอยู่นะครับพี่ๆผงอุดพุทธคุณนะครับผม รายการนี้นะครับผมเปิดให้ในราคานะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ อยู่สวยๆแบบนี้นะครับผม600 บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆสำหรับพระหลวงพ่อปานนะครับ หมายเลข1นะครับผมพิมพ์ทรงหนุมานแบกแท่นนะครับผม600 บาทนะครับผมจัดส่งให้ฟรีนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับพี่ๆนี่นะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับพี่ๆรายการหมายเลขที่1นะครับผมใน EP นี้นะครับ600 บาทเท่านั้นนะครับผมท่านใดอยากดูรูปภาพเพิ่มเติมก็สามารถสอบถามเข้ามากันได้นะครับถัดมานะครับผมเป็นพระกริ่งนะครับพี่ๆรายการนี้เป็นพระกริ่งปวเรศนะครับผมเปิดให้ในราคานะครับสำหรับหมายเลข2นี้นะครับผมเปิดให้ในราคา500 บาทเท่านั้นนะครับผม นี่นะครับ ลองดูผิวกันได้นะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ500 บาทนะครับผมจะส่งให้ฟรีนะครับผม มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับพี่ๆผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับดูผิวไปได้เลยนะครับพี่ๆสวยงดงามมากๆนะครับผมรายการนี้นะครับเป็นรายการที่2นะครับผมใน EP นี้นะครับ ถ้าได้ถูกใจก็สอบถามมากันได้นะครับพี่ๆกิ่งองค์นี้เขย่าแล้วมีเสียงนะครับพี่ๆใต้ฐานมีตอกโค้นแบบนี้ด้วยนะครับผม นี่นะครับ สำหรับหมายเลข2นี้นะครับผมพระกริ่งนะครับนี่นะครับผมเขย่าแล้วยังมีเสียงกริ่งนะครับ500 บาทนะครับผมถัดมานะครับเป็นเหรียญนะครับหลวงพ่อกวยนะครับผมวัดโคสิตารามนะครับที่ผมได้มาพร้อมกล่องแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับรายการนี้นะครับผมเปิดให้ในราคา500 บาทนะครับผมสำหรับเหรียญกลมหลวงพ่อกวยนะครับรายการหมายเลขที่3นะครับผมเปิดให้ในราคานะครับพี่ๆ500 บาทจะส่งให้ฟรีนะครับเท่านั้นเลยนะครับผมรายการที่3ใน EP นี้นะครับผม นี่นะครับ500 บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผม ลองดูกันได้นะครับพี่ๆเหรียญหลวงพ่อกวยนะครับ หมายเลข3นะครับพี่ๆใน EP นี้นะครับ ชมให้ชอบใจนะครับผมชมให้ถูกใจกันได้เลยนะครับพี่ๆ ถ้าได้ถูกใจรายการไหนนะครับผมสนใจรายการไหนก็สามารถสอบถามนะครับเข้ามากันได้นะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับพี่ๆติดต่อเข้ามากันได้เลยนะครับ อันนี้เป็นหมายเลข3นะครับผมเปิดให้ในราคานะครับ500 บาทนะครับผม ถัดมานะครับผมเป็นเจ้าสัวนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับเจ้าสัวหลวงพ่อเกษมนะครับพี่ๆเขมโกรนะครับปี35นะครับพี่ๆมาพร้อมกล่องแบบนี้นะครับอยู่ในเลี่ยมเลยนะครับพี่ๆรายการนี้450 บาทนะครับผมสำหรับเหรียญเจ้าสัวหลวงพ่อเกษมปี35นะครับ450 บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆพร้อมเลี่ยมแบบนี้นะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผม นี่นะครับเหรียญเจ้าสัวนะครับ หลวงพ่อเกษมนะครับพี่ๆ เปิดให้ในราคานะครับผมองค์นี้นะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆสำนักสุสานไตรรักษ์นะครับ ปี35นะครับผม นี่นะครับ450 บาทเท่านั้นนะครับผมรายการนี้นะครับผม450 บาทจะส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับผมพร้อมกล่องเลยนะครับถัดมานะครับผมเป็นพระสมเด็จนะครับพี่หมายเลข5นะครับองค์นี้นะครับ500 บาทนะครับผม สำหรับพระสมเด็จรายการที่5นี้นะครับผม500 บาทจะส่งให้ฟรีนะครับ เท่านั้นเลยนะครับผมองค์นี้นะครับ ดูผิวกันได้นะครับผมเก่าๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมเป็นพระสมเด็จนะครับ หมายเลขที่5นะครับพี่ๆใน EP นี้นะครับ ชมให้ชอบใจนะครับผมชมให้ถูกใจกันได้เลยนะครับผม นี่นะครับผิวเก่าๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆสวยงดงามนะครับพี่ๆสำหรับพระสมเด็จนะครับ วัดระฆังนะครับพี่ๆวัดระฆังนะครับ500 บาทนะครับผมพร้อมเลี่ยมน่าจะเป็นเลี่ยมกันน้ำนะครับพี่ๆถัดมานะครับผมหมายเลข6นะครับองค์นี้ก็500 บาทนะครับผมเป็นพระสมเด็จเหมือนกันนะครับ แต่เนื้อหามวลสารจะแตกต่างจากองค์ก่อนหน้านี้นะครับพี่ๆท่านใดชอบองค์ไหนนะครับชอบเนื้อแบบไหนก็ ลองดูลองชมกันได้นะครับพี่ๆผมลงกล้องไว้ให้ดูแบบชัดๆเลยนะครับหากอยากชมรูปภาพเพิ่มเติมนะครับผมก็สามารถสอบถามมากันได้นะครับผมตามช่องทางที่ผมได้ขึ้นไว้ให้เลยนะครับ @174 นะครับ OIPTQ นะครับเบอร์โทรนะครับ090นะครับ325นะครับผม1096นะครับผมรับชมให้ชอบใจรับชมให้ถูกใจกันได้เลยนะครับหมายเลข6นี้ก็500 บาทนะครับถัดมานะครับผมรายการที่7นะครับพี่ๆรายการนี้จะเป็นเหรียญนั่งพานหลวงพ่อคูณนะครับปี37นะครับพี่ๆองค์นี้300 บาทนะครับสำหรับเหรียญนั่งพานนะครับผมนี่นะครับหลวงพ่อคูณนะครับผมชนะมานะครับ องค์นี้นะครับผม300 บาทเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆ พ่อคูณนะครับผมชนะมานะครับพี่ๆ300 บาทจัดส่งให้ฟรีนะครับ เท่านั้นเลยนะครับผมองค์นี้นะครับ อุดมโชคอุดมทรัพย์อุดมลาภนะครับพี่ๆวัดบ้านไร่นะครับ นี่นะครับปี37นะครับผม ลองดูกันได้นะครับพี่องค์นี้นะครับ300 บาทนะครับถัดมานะครับผมจะเป็นเหรียญหล่อทั้ง2องค์นะครับอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าของเกจิคณาจารย์ท่านใดบ้างนะครับผมแบ่งปันในคู่นี้400 บาทนะครับสำหรับเหรียญหล่อหมายเลข8นี้นะครับผมนี่นะครับ2องค์นี้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะลงกล้องให้ดูที่องค์แรกกันก่อนนะครับผมคู่นี้นะครับ400 บาทเท่านั้นนะครับพี่ ท่านใดดูแล้วชอบใจหรือว่าสนใจก็สอบถามมากันได้นะครับ นี่นะครับผม ลองดูผิวกันใกล้ๆเลยนะครับพี่ๆสวยงดงามแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับผม เปิดให้ในราคานะครับผมคู่หมายเลข8นี้นะครับ400 บาทนะครับถัดมานะครับผมก็เป็นอีกองค์หนึ่งนะครับพี่ๆนี่นะครับ อันนี้น่าจะเป็นเหรียญระฆังหลังค้อนนะครับผมวัดระฆังนะครับ นี่นะครับ เหรียญหล่อระฆังหลังค้อนนะครับ ท่านใดสนใจก็สอบถามมากันได้นะครับผมติดต่อเข้ามากันได้เลยนะครับพี่ๆคู่นี้400 บาทนะครับถัดมานะครับผมเป็นหมายเลข9นะครับพี่รายการนี้จะเป็น พระทวดเนื้อว่านนะครับพี่องค์นี้นะครับ รายการที่9นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมเปิดให้ในราคานะครับพี่ๆ ผิวสวยๆแบบนี้นะครับผม ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับองค์นี้นะครับผมขอแบ่งปันนะครับผมให้ในราคา400 บาทนะครับผมสำหรับปู่ทวดพิมพ์พระรอดนะครับผมเนื้อว่านนะครับ เปิดให้ในราคา400 บาทเท่านั้นนะครับผม ถัดมานะครับผมจะเป็นพ่อทวดนะครับผมอันนี้เป็นเนื้อ ว่านเหมือนกันนะครับแต่อันนี้ออกวัดปราสาทนะครับสำหรับหมายเลข10นี้ก็400 บาทนะครับพี่ท่านใดสนใจก็เปิดให้ในราคานี้เลยนะครับผม400 บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆสำหรับปู่ทวดนะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผม นี่นะครับผม400 บาทเท่านั้นนะครับ ดูให้ชอบใจนะครับผมดูให้ถูกใจกันได้นะครับ ถ้าได้ถูกใจหมายเลขไหนนะครับผมหรือว่าสนใจรายการไหนก็สามารถสอบถามเข้ามากันได้นะครับผม ถัดมานะครับผมหมายเลข11นะครับเป็นเหรียญนารายณ์จักรนะครับผมหลวงปู่มหาศิลานะครับองค์นี้นะครับผม450 บาทนะครับ นี่นะครับ450นะครับพี่ๆสำหรับเหรียญนารายณ์จักรนะครับผมหมายเลขที่11นะครับ450 บาทจัดส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการนะครับ เก็บเงินปลายทางนะครับพี่รายการหมายเลขที่11นะครับผมใน EP นี้นะครับ นี่นะครับผมลองดูลองชมกันได้นะครับ หลวงปู่ศิลานะครับผมเหรียญนารายณ์จักรนะครับ ดูให้ชอบใจนะครับผมดูให้ถูกใจนะครับ นี่นะครับ2567นะครับผมต่อโค้ดหมายเลข313ตรงนี้นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นจักรนะครับผมผิวสวยมากนะครับพี่ๆนี่นะครับผมองค์จริงๆก็จะสีประมาณนี้เลยนะครับ สวยมากนะครับพี่รายการนี้450นะครับ ถัดมานะครับผมเป็นรายการที่12นะครับ รายการนี้จะเป็นพระผงหลวงพ่อกวยทั้ง2องค์นะครับอันนี้ก็จะเป็นเหมือนจะเป็นปกโพนะครับผมหลวงพ่อกวยนะครับแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นพระผงหลวงพ่อกวยที่อยู่ในเลี่ยมนี้นะครับด้านหลังก็จะเป็นยันนะครับพี่ๆ2รายการนี้นะครับผมเปิดให้ในราคา400 บาทนะครับผม2องค์400นะครับหมายเลข12นี้นะครับผมอันนี้อยู่ในเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับผมได้ไปแล้วพร้อมขึ้นคอห้อยบูชาเลยนะครับพี่ๆหรือว่าท่านใดจะเช่าไปเก็บก็ได้นะครับผมนี่นะครับเพราะว่ากรอบนี้ผมได้มาสภาพนี้ก็ขออนุญาตเปิดให้ในสภาพนี้เลยนะครับพี่ๆดูผิวกันชัดๆนะครับผมนี่นะครับ ลองชมกันได้นะครับ สวยงดงามแบบนี้เลยนะครับพี่ๆสำหรับ รายการนี้นะครับผมเป็นพระผงนะครับผมหลวงพ่อกวยนะครับ2องค์นะครับผมหมายเลข12นะครับเปิดให้คู่กันนะครับ400 บาทนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกองค์หนึ่งนะครับผมที่ผมได้มาคู่กันเลยนะครับพี่ๆ ลองดูกันได้นะครับพี่ๆอยู่ในเลี่ยมแบบนี้นะครับ400 บาทเท่านั้นเลยนะครับผมหลวงพ่อกวยนะครับผมวัดโคสิตารามนะครับ ดูให้ชอบใจดูให้ถูกใจนะครับ ด้านหลังจะเป็นยันแบบนี้นะครับพี่ๆวัดโคสิตารามนะครับ2องค์400นะครับ ถัดมานะครับผมจะเป็นรายการที่13แล้วนะครับพี่ๆรายการนี้ก็จะเป็นนะครับหลวงปู่ทวดนะครับผมพิมพ์ผ่าปากนะครับพี่ๆวัดช้างให้นะครับผมเป็นงานเลื่อนสมณศักดิ์ปี08นะครับพี่ๆสำหรับหมายเลข13นี้นะครับ องค์นี้นะครับผม400 บาทนะครับผมเป็นเนื้อทองแดงนะครับพี่ๆเสมาปี08นะครับผมเนื้อทองแดงนะครับอยู่ในเลี่ยมแบบนี้นะครับผมขออนุญาตเปิดให้ในราคานะครับ400 บาทนะครับผม400 บาทเท่านั้นนะครับผม ท่านใดดูแล้วสนใจก็สามารถสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับเป็นเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์นะครับผมนี่นะครับ ดูให้ชอบใจกันได้เลยนะครับพี่ๆถัดมานะครับผมเป็นเหรียญพระครูยานวิราชนะครับผมหรือว่าหลวงพ่อแดงนั่นเองนะครับ รายการนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมเปิดให้ในราคานะครับพี่ๆเอาในราคา400 บาทเลยนะครับผมสำหรับรายการหมายเลขที่14นี้นะครับผมเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะครับผม นี่นะครับ2503นะครับผมพระครูยานวิราชนะครับ เป็นเนื้อทองแดงนะครับพี่ๆดูผิวกันได้นะครับผม400 บาทจะส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆนี่นะครับ ลองดูกันได้นะครับพี่ๆสวยมากนะครับผม หลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะครับ นี่นะครับ ชมให้ชอบใจกันได้เลยนะครับผม ดูให้ถูกใจนะครับพี่ๆ ผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผม400 บาทนะครับ ถ้าใครสนใจก็ไม่ควรพลาดนะครับผมรีบติดต่อรีบสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับถัดมานะครับผมเป็นหลวงพ่อเงินนะครับพี่ๆรายการที่15นะครับผม องค์นี้นะครับผมขออนุญาตเปิดให้ในราคานะครับ450 บาทนะครับพี่ๆสำหรับรูปหล่อหลวงพ่อเงินหมายเลขนี้นะครับ เนื้อเก่าๆแบบนี้นะครับผม450 บาทนะครับ จะส่งให้ฟรีนะครับผมมีเก็บเงินปลายทางนะครับผม นี่นะครับผมดูให้ชอบใจชมให้ถูกใจกันได้นะครับ ถ้าได้สนใจหมายเลขไหนนะครับผมสนใจรายการไหนก็สามารถติดต่อสอบถามนะครับผมเข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับผมแต่ละองค์นะครับจะส่งให้ฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับผม ถัดมานะครับผมจะเป็นพระสมเด็จนะครับพี่ๆหมายเลข16นะครับรายการนี้นะครับผมขออนุญาตเปิดให้ในราคานะครับผม400 บาทนะครับสำหรับพระสมเด็จรายการนี้นะครับผม รายการที่16นะครับผม400 บาทจะส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆ นี่นะครับ ลองดูกันได้นะครับผมเป็นพระสมเด็จนะครับ ชมให้ชอบใจนะครับผมดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับ นี่นะครับผมหมายเลขนี้นะครับ รายการที่16ใน EP นี้นะครับผมเนื้อหามวลสารนะครับ เดิมๆแบบนี้นะครับผมถัดมานะครับผมรายการที่17นะครับพี่ๆรายการนี้ก็จะเป็นเหรียญดวงดีไหว้ครูปี67หลวงปู่ศิลานะครับ รายการนี้นะครับผมขออนุญาตเปิดให้ในราคานะครับพี่ๆเอา450 บาทนะครับผมสำหรับเหรียญดวงดีนะครับผมไหว้ครูปี67นะครับ หลวงปู่มหาศิลานะครับผมด้านหลังจะเป็นพญานาค7เศียรนะครับผมโค้ดเบิ้ลด้วยนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับ450นะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผม ดูผิวเหรียญกันได้นะครับผมนี่นะครับ ดวงดีไหว้ครูปี67นะครับผม450 บาทเท่านั้นเลยนะครับ ถ้าได้สนใจก็รีบติดต่อนะครับรีบสอบถามนะครับ เข้ามาพูดคุยนะครับผมกันได้เลยนะครับพี่ สวยตรงตามในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมทุกรายการอย่างแน่นอนนะครับ ถัดมานะครับผมรายการที่ 18 แล้วนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับผมก็จะเป็นเหรียญเหนือดวง2นะครับอายุวัฒนมงคลนะครับ80 ปีนะครับผมอันนี้เป็นเหรียญลงยาเขียวหน้ากากทองฝาบาทนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับผมเหรียญเหนือดวงรายการหมายเลขที่ 18 องค์นี้นะครับ ผมมีองค์เดียวนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับถ้าเป็นลงยาแล้วก็หน้ากากสีทองแบบนี้นะครับองค์นี้ผมให้ในราคานะครับผม500 บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆ500 บาทนะครับ นี่นะครับ เหรียญนะครับผมเหนือดวงนะครับ500 บาทจะส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆสำหรับรายการที่ 18 นะครับผมใน EP นี้นะครับ ต่อโค้ดตรงนี้นะครับผมนี่นะครับวัดพระธาตุหมื่นหินนะครับผมอำเภอเขาวง จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับผมพระราชวัชธรรมโสพลนะครับ2567นะครับพี่ๆรายการนี้นะครับผม500 บาทนะครับผมจัดส่งให้ฟรีนะครับเท่านั้นเลยนะครับ ถัดมานะครับผมเป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรนะครับพี่หมายเลข19นะครับผมรายการนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับเปิดให้ในราคานะครับผมเป็นเนื้ออัลปาก้านะครับผมเอา400 บาทนะครับผมสำหรับเหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรรายการนี้นะครับ เนื้ออัลปาก้านะครับพี่400 บาทนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับพี่ หมายเลขที่19นะครับผมใน EP นี้นะครับวัดป่าถ้ำขามนะครับ จังหวัดสกลนครนะครับพี่รุ่นแรกนะครับผมศิษย์ทอสร้างถวายปี 2507 นะครับ เป็นเนื้ออัลปาก้านะครับผมหมายเลขนี้นะครับ อยู่ในเลี่ยมเก่าๆแบบนี้เลยนะครับพี่400 บาทเท่านั้นนะครับผมถัดมานะครับผมหมายเลขที่ 20 นะครับรายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อกลั่นนะครับผมองค์นี้ก็400 บาทนะครับผมพร้อมเลี่ยมแบบนี้นะครับพ่อกลั่นวัดพญาการามนะครับพี่ปี 2469 นะครับ รายการนี้นะครับผม นี่นะครับ400 บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆจะส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ สำหรับรายการที่ 20 นะครับผม นี่นะครับเหรียญที่ระลึกในการปฏิสังขรณ์นะครับผมอุโบสถนะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับพี่ๆนี่นะครับผม400 บาทนะครับจะส่งให้ฟรีนะครับผมถัดมานะครับผมเป็น พระผงสุพรรณนะครับพี่ๆนี่นะครับองค์นี้นะครับผมอยู่ในเลี่ยมแบบนี้นะครับ ขออนุญาตแบ่งปันให้ในราคา450 บาทนะครับผมสำหรับ พระผงสุพรรณนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับ450 บาทจะส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับผมรายการนี้นะครับ450 บาทนะครับผม พระผงสุพรรณนะครับพี่ๆเนื้อเก่าๆแบบนี้นะครับ ลองดูลองชมกันได้นะครับผมท่านใดสนใจก็สามารถสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับ ถัดมานะครับผมหมายเลขที่ 20 นะครับรายการนี้จะเป็นนะครับผมพระผงของขวัญนะครับพี่องค์นี้450นะครับสำหรับนะครับผมพระผงของขวัญนะครับผมหลวงพ่อสดวัดปากน้ำนะครับผมรายการที่22นะครับ นี่นะครับผม450 บาทจะส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับผมองค์นี้นะครับ450 บาทนะครับผม ถัดมานะครับผมรายการที่ 23 นะครับพี่ๆรายการนี้เป็นปิดตาพ่อแก้วนะครับผมเนื้อผงคุกลักนะครับผมพิมพ์หลังแบบนะครับอยู่ในเลี่ยมพลาสติกแบบนี้เลยนะครับพี่ๆเป็นพลาสติกกันน้ำนะครับผมรายการนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับเปิดให้ในราคา 400 บาทเท่านั้นนะครับผม สำหรับพระปิดตานะครับผมหลวงพ่อแก้วนะครับผมวัดเครือวันนะครับพิมพ์หลังแบบนะครับพี่ๆเนื้อผงคุกลักนะครับผม 400 บาทนะครับผมจะส่งให้ฟรีนะครับ นี่นะครับ ดูให้ชอบใจกันได้เลยนะครับพี่ๆเอาที่พี่ๆชอบใจนะครับผมเอาที่พี่ๆถูกใจกันได้เลยนะครับ ถ้าได้ถูกใจรายการไหนสนใจรายการไหนก็สอบถามเข้ามากันได้นะครับผมถัดมานะครับผมหมายเลขที่ 24 นะครับรายการสุดท้ายใน EP นี้แล้วนะครับผมก็จะเป็นปิดตาจัมโบ้2นะครับผมเป็นปิดทองกรรมการนะครับ รายการนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมเปิดให้ในราคานะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ นี่นะครับผมสำหรับปิดตาจัมโบ้2ปิดทองกรรมการนะครับพี่ๆองค์นี้ผมขอแบ่งปันนะครับให้ในราคา 300 บาทนะครับผมท่านใดดูแล้วสนใจนะครับผมเปิดให้ในราคานะครับ300 บาทจัดส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับผมรายการนี้นะครับ 300 บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆด้านหลังจะเป็นหลังยันดวงใหญ่นะครับผมปิดตานะครับจัมโบ้2นะครับพี่ๆนี่นะครับ ลองดูลองชมกันได้นะครับผมอยู่ในเลี่ยมเก่าๆแบบนี้นะครับผม300 บาทเท่านั้นเลยนะครับผม ก็สำหรับพี่ๆท่านใดนะครับผมที่รับชมมาจนถึงท้ายคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับผมถ้าหากว่ายังไม่ได้กดปุ่มถูกใจนะครับ หรือว่ากดปุ่มติดตามก็อย่าลืมกดไว้ให้ทางช่องของกระผมด้วยนะครับแล้วสำหรับท่านใดนะครับผมที่รับชมและชอบใจรับชมและสนใจนะครับรับชมและถูกใจนะครับผม รายการไหนนะครับก็สามารถสอบถามเข้ามากันได้ที่ผมได้ขึ้นไว้ให้ตลอดทั้งคลิปวิดีโอเลยนะครับผม @174 นะครับ OIPTQ นะครับเบอร์โทรนะครับ 090-325-1096 นะครับเน้นย้ำกันอีกครั้งนะครับผมดูให้ชอบใจนะครับดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับผมหากอยากชมรูปภาพเพิ่มเติมก็สามารถสอบถามเข้ามากันได้นะครับทางช่องของผมนะครับจัดส่งให้ฟรีนะครับมีเก็บเงินปลายทางนะครับผมส่งให้ฟรีเหมือนกันนะครับพี่ๆไม่มีบวกเพิ่มแต่อย่างใดเลยนะครับผมและสำหรับวันนี้นะครับผมกระผมนะครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้พบกันใหม่ใน EP หน้านะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ